ดิฉันไม่ได้เป็น เอฟ ซี เขาค่ะ
อ้าว
ตอนนั้นทักไปเรื่องอะไรพี่ต้อยทักไปเรื่องอะไร
เออ
เขาทำทัวร์แล้วเขาบอกเขาไม่เหลือตังค์สักบาท
อ๋อ อ่า
แถมล้มในห้องน้ำ
เอา
อันนี้เมียกูชมกูใช่ไหมฮะ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกันอีกแล้วกับครัวยายต้อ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 ยวันนี้จะมาทำเมนูอาหารที่เป็นแกงทั่วไปที่ทุกคนทานกันอยู่ปกติแต่ว่าวัตถุดิบจะไม่ค่อยธรรมดาเท่าไหร่พระเอกของเรานะคะก็จะมีไก่ดำ ปกติเขาจะเอาไปไปตุ๋นนะมีสรรพคุณเยอะอยู่ในเรื่องของกำลังในเรื่องของบำรุงร่างกายอะไรอย่างนี้เรามาดูวัตถุดิบของเรากันบ้างเลยนะคะว่าวันนี้เราจะมีอะไรกันอันดับแรกกะเพรามีมะเขือเปราะมะเขือพวงพริกแกงตำมาแล้วมีน้ำปลาค่ะแล้วก็น้ำมันพืชพออบของต้อยอีกแล้วมันจะมีอะไรอยู่ในนี้เครื่องปรุงอีกอย่างหนึ่งก็จะมีกระชายแล้วก็มีพริกไทยอ่อนแล้วก็พริกที่สวนใบมะกรูดที่สวนแล้วก็พริกซื้อเองวันนี้จะมาผัดพริกแกงไก่ผัดเผ็ดเหรอวันนี้เราก็จะมีดีเจมารับเชิญมาอีกท่านหนึ่งเหมือนกันมาเรามาทำกันก่อนเลยไก่เขาก็จะตัวประมาณประมาณนี้ ต้อยก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ระวังสับมือ
ดูสิถุงมือกับไก่สีเหมือนกัน นอกจากเอาไปไปตุ๋นแล้วเนี่ยคุณผู้ชมทางบ้านทำเมนูอะไรกันบ้างคะ สำหรับไอ้เจ้าไก่ดำ
หิวแล้วครับเนี่ยไม่ทราบโอ้โหข้างข้าวเหรอครับเนี่ย
คุณมาได้ไงคะเนี่ย
มากับสามีคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ถืออะไรมาด้วยคะเนี่ย
เครื่องดื่มเย็นๆครับเครื่องดื่มเย็นๆ
เครื่องดื่มเย็นอีกแล้วเหรอคะ
ใช่เครื่องดื่มเย็น
วันนี้พี่ภูมิจะมาช่วยต้อย
ๆใช่
หรือว่ายังไงคะ
จะมาช่วยกิน
ช่วยกิน
ช่วยช่วยรีวิว โอ้แต่พี่เคยเพิ่งเคยเห็นนะว่าไก่ดำ
ค่ะ
ดิบๆมันคือดำอย่างนี้เลย
อ๋อ
เนื้อมันแตกต่างไก่ธรรมดาไหมจ๊ะ
ต้อยไม่เคยทาน
เอาเหรอ
ค่ะ
เวลาสับไก่แล้วใส่ถุงมือต้องมีสตินิดนึงนะคะ
ทำไมคะเดี๋ยวเราสับมือ
ครับผม แม่งสับสน เทคนิคในการทำเมนูนี้คือต้องทำยังไง
เทคนิคเหรอคะ
เคล็ดลับ
ไม่มีค่ะ
คืออยากรู้ว่าธรรมดาแล้วน้องเป็นคนนี้หรือว่าน้องกวนตีนฮะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
นี่ยังมีไก่อีกชิ้นหนึ่งนะครับ มันน่ากลัวมากเลยนะมันแยกไม่ออกจริงนะลองดูสิ
ใช่ แล้วตอนนี้พี่ภูมิทำอะไรอยู่คะช่วงนี้
ช่วงนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเราพักผ่อนจนไม่มีเวลาทำงานแล้วนะครับผม
พักผ่อนแล้ว
นอนชักว่าวอยู่ที่บ้านวันๆที่บ้านมีสวนใหญ่ลมดี
พูดพูดอะไรกันฮะ
ครับผม
อะไรผมได้ยินอะไรว่าวๆไม่รู้อ่ะ
วันๆไม่มีอะไรทำพี่นอนชักว่าวอยู่ที่บ้าน
เหมือนกันเลยครับ
ครับ
โอ้โห ไม่มีอะไรทำ
เอา
วันนี้เชิญใครมาคะ
เชิญดีเจภูมิคุณพี่ภูมิมา
อ้าวแล้วดีเจพอคุณลืมไปแล้วเหรอคะ วี เจ พอลเวอร์จินครับ
เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันลงไปเคล็ดลับก็คือการผัดพริกแกงให้มันหอม
อืม
แล้วก็ต้องรวนไก่ให้มันสุกให้มัน เป็นอะไรคะ
อ๋อหาแก้วอยู่ครับ
ธรรมดาอยู่ที่บ้านนี่คือพี่ต้อยก็เป็นคนทำอาหารนี่พี่หม่อมกินไหม
ไม่เคยครับซื้อซื้ออย่างเดียวอ๋อ
อ้าว
โอ้โห
เคยครับเคยเคย
คุณจะมาพูดจาแบบนี้ไม่ได้นะ
ซื้อกินอย่างเดียวเหรอครับ
อยู่ต่อหน้าเพื่อนเธอก็ต้องให้เกียรติผัว
อ้าวแล้วทำไมเธอไม่พูดความจริงไปหรอก
แต่ใจคือเป็นคนชอบทำอาหาร
ชอบเขาชอบ
ถามใครคะ
ถามถามคุณครับผม
อ๋อถามดิฉัน ชอบดูดูแล้วก็เอามาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือพี่ต้อยก็เริ่มต้นจากการเป็นแฟนคลับ รายการหม่อมถนัดแดกใช่ไหม
ใช่ใช่เขามาจีบผมก่อนฮะ
โอ้โคตรเท่เลยหล่อใช่ไหม
อย่าอย่าดิฉันไม่ได้ให้ไลน์คุณนะมาให้ไลน์ดิฉันนะคะ
เอ้ยยังไงนะเล่าหน่อยเล่าหน่อย
เขาบอกว่าคุยทางนี้มันไม่สะดวกคุยไลน์ดีกว่าเขาบอก
เฮ้ยใครทักมาก่อนใครทักใครก่อน
ก็เขาเป็น เอฟ ซี พี่หม่อมไง
ไม่ได้เป็นค่ะดิฉันไม่ได้เป็น
เออ
เอฟ ซี เขาค่ะ
อ้าว
ตอนนั้นทักไปเรื่องอะไรพี่ต้อยทักไปเรื่องอะไร
เออ
เขาทำทัวร์แล้วเขาบอกเขาไม่เหลือตังค์สักบาท
อ๋อ อ่า
แถมล้มในห้องน้ำ
เอา
อันนี้เมียกูชมกูใช่ไหมฮะ สิบแปดมงกุฎ
สิบแปดมงกุฎที่เหี้ย
โอ้ยพริกแกงอะไรคะพริกแกงแดงเหรอ
พริกแกงเอ่อสำหรับผัดเผ็ดค่ะ
อืมกินเผ็ดไหมฮะ
กินครับพี่ถ้าเกิดว่าเป็นกับแก้มเนี่ยผมชอบแบบรสชาติจัดจ้าน
จัดจ้านเลยเหรอ
เรียกว่ามิดทุกทาง
อะไรฮะ
เผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานใส่แบบ
ดันชอบรสดันฮะ
อ่าเหมือนกับพอกินแล้วเหมือนจัดมันมีเหมือนปาร์ตี้ อี ดี เอ็ม ในปากพี่
นั่นแหละนั่นแหละเขาเรียกว่ารสชาติดัน
เติร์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  เพราะว่าเวลามันแบบดื่มด้วยมันจะเหมือนกับลิ้นมันจะชาๆหน่อยมันต้องแบบ
นี่คุณดูดน้ำหวานอยู่คุณจะมาลิ้นชาอะไรเล่า
ใช่ใช่ใช่
เออ คนหัวครัวจริงๆแล้วเขาจะเอาตั้งชื่ออื่นแหละเขาครัวหยาบ จริงๆแล้วคือคนหัวนั่นแหละ
คบกันมากี่ปีแล้วครับพี่ต้อย
กี่ปีแล้วอะเธอ
สามปีแล้วสี่เข้าปีที่สี่
สี่ สามสี่สี่ปีค่ะ
สามปีแล้วนะโอ้ดูดีดูดีพี่ต้อย
ดิฉันว่า จานนี้มัน ไม่หรอก
เอา
มันอร่อยอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ผม
ไม่ได้เสียชื่อหมดยายต้อย
ผม น้ำลำไยหน่อยไหมครับ
น้ำลำใหญ่ๆค่ะเอามากกว่านี้เหรอ
ดิฉันเป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะมาให้
เดี๋ยวนี้นะครับคอยก่อน
มันเยอะไป
อืมทำอะไรเธอได้นั่น
อ๋อ
เสียงนะโอ้โห
ผม
เร็วกว่ากูอีก
ผมเป็นภรรยาหม่อมถนัดแดก การใส่ผักก็ต้องมี step ของมันไหมครับ
มีค่ะ
ต้องใส่ทีหลัง
ความจริงต้องใส่มะเขือเปราะก่อนไอ้ยมะเขือพวงก่อน
อ๋อ
ปกติ
อืม
แต่ว่าดิฉันลืม
แต่ภูมิเนี่ยปกติก็ไม่ใช่คนทำกับข้าว
โอเค ผมจริง
เป็นคนตามล่าวัตถุดิบซะมากกว่า
จริงๆแล้วเป็นคนทำได้ basic เพราะผมมาเรียนอยู่เรียนประจำที่เมืองนอก
เออ
เวลาคิดถึงอาหารไทยอ่ะมันมีทางเดียวคือต้องทำกินเอง
ไวๆ
อืม
ใช่
ต้มยำปลากระป๋อง
ของผมเนี่ยของผมจะเป็นข้าวผัด
เออ
อ่าแล้วก็สมัยก่อนจะมีแม่จะส่งกุนเชียงไป
อืม
กุนเชียงค่ะ
ปลากระป๋องอะไรที่มันแบบเก็บเก็บได้นานๆนะ
คุณจะเอาเพียวๆหรือคุณจะใส่น้ำตาลหน่อย
ต้องให้มันกลมกล่อมหน่อยพี่หนู
คือจริงๆแล้วใส่อาหารพวกนี้มันควรจะมีน้ำตาลนิดหน่อยด้วยใช่ไหม
ตัด
เพื่อให้มันมีมิติเพิ่ม
แต่ถ้าเป็นผัดเผ็ดที่มันเป็นแกงป่าอะไรพวกนี้ปกติเขาจะไม่ใส่น้ำตาล
ไม่ใส่มันแล้วแต่ว่าภาคไหนจังหวัดไหน
อ่า ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าจะตัดหวานเนี่ยเขาจะให้มันกลมกล่อม
อ่า
ค่ะไม่ไม่โดด
อ่าให้มันรสมันเบาลงไม่โดดมากไม่ดันมาก
คุณชิมพริกแกงนะคะ
อ่าให้คุณภูมิสิครับ
นะครับ
เดี๋ยวก่อนดิก่อนที่ภูมิจะชิมให้เราชิม
อ๋ออ๋อไม่มั่นใจโอเค
อ๋อ
ใช่
ตัดหวานหน่อย
ของพี่หม่อมนี่ก็คือแบบคนที่วิจารณ์อาหารได้ตรงแล้วเวลาวิจารณ์อาหารของแฟนเนี่ยคือตรงไหม
ตรงเขาพูดเขาตรง
ครับ
ไม่ไม่ไม่อวยเพราะอวยเราก็แดกไม่อร่อย
อันนี้เราก็ใส่พริกไทยอ่อนลงไปเพื่อความเผ็ดร้อน
อืม
ก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่าพริกไทยมันจะไม่เผ็ดมันจะไม่เผ็ดปี๊ดมันจะเผ็ดร้อน
ใช่ค่ะ
อะไรต่อครับ
ใบมะกรูดค่ะ
ใบมะกรูดจะให้รสชาติประมาณไหนครับพี่ต้อย
หอมค่ะ
ก็ใกล้ๆกับใบมะนาวอะฮะ
กวนตีกันไปกวนตีกันมาทะเลาะทะเลาะกันบ้างไหม พี่ต้อย
แต่ก่อนแต่ก่อนน่ะตอนคบกันใหม่ๆทะเลาะกันบ้างเพราะว่ายังปรับตัวกันไม่ทัน
ครับ ทุกวันนี้ทะเลาะกันทุกวัน
ไม่มีแล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่มีแล้วเลิกคุยกันไปเลย
เนี่ยถ้า
แล้วเราไม่ใส่พวกนี้เหรอครับ
ลืมครับ
ไม่ลืมไม่ลืมเดี๋ยวเรา
ใส่ที่หลังได้
ให้ผักมันสลดอีกนิดนึงแล้วกะเพราอ่ะตกท้ายปิดแก๊สจบ
อ๋อกะเพราต้องสุดท้ายเลย
ค่ะ โอเคค่ะเสร็จแล้ว
อ๋อคือกะเพราแค่นี้เลย
แค่นี้เลย
พอแล้ว
โรยลงไปตอนปิดไฟแล้ว
ค่ะเพราะมันมีความร้อนอยู่แล้วถ้าเราใส่ไปตั้งแต่ตอนไฟแรงๆอยู่เงี้ยค่ะมันจะผักมันจะสุกไปหมด
อืม
สลดสลด
ค่ะ โอ้ตัวน้อยๆเมื่อกี้นี้เขาก็ได้เยอะอยู่นะ
ได้เยอะมาก
ได้เยอะนะ
ผักอะสิ คุณภูมิรู้สึกไงกับโควิดครับ
อ่าโรคควยบิดเหรอครับผม
เฮ้ยโควิดฮะโควิดฮะ
ลิ้นไก่ผมสั้นต้องขอโทษด้วย
อ่า
ก็เรียกว่าเป็นโรคที่ธรรมดาคนที่ดูรายการเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กครับ
อ๋อมันไม่มีเด็กสักคนเหรอครับ
อ๋อเป็นโรคที่หัวควยมากครับผม
เออแก่กันทุกคนนะฮะ
ครับผมเป็นโรคที่เหี้ยมาก
อืม
แต่ก็อย่างที่ ได้คุยกับพี่หม่อมไปนะครับเราผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นสิ่งที่มันจะหายไปจากโลกนี้
ใช่
ยังไงมันก็จะอยู่กับเราอีกยาวๆหรือไม่ก็ตลอดกาลเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะพยายามที่จะแบบปิดกั้นทุกอย่างผมว่าอีกหนึ่งอย่างที่เราควรทำก็คือเรียนรู้วิธีการที่จะอยู่ร่วมกับมันได้ยังไงที่เราทุกคนและคนที่รักและสังคมยังปลอดภัยและเดินหน้าไปได้
อืม
วัคซีนที่ดี
ครับ
อ่ะ
ระวังป้องกันมี social distancing แล้วก็ new normal แหละแต่ไปนี้เราก็ทำงานออนไลน์อะไรกันเยอะครับผม
ตอนเอายังใส่ถุงอยู่ไหมฮะ
อ่า อ๋อครับครับ
หมอหมอก็
อ๋อ
ไม่หมอเขาแนะนำ
ใส่หน้ากากใส่หน้ากาก
อ๋อ
เขา
ตอนพูด
ครับผม
แนะนำให้ให้หันหลัง
อะไรอย่างเงี้ย docking อ่ะท่าหมา
ท่า spoon ครับท่า spoon
พูนเหรอเป็นไงฮะพูน
ใช่ก็เป็นการ เย็ดกันอะไรครับพี่
อ๋อ เห็นไหม
ครับผม
ไปด้วยกันอีกแล้ว
อ๋อ
กินอาหารเถอะ
อ๋อครับผม
เออ
อ่าวันนี้ของคุณคุณเสก
เอาทำไม
ได้ครับ
เชิญเลยค่ะอันนี้ของพี่ภูมิ
อ่ะ
อ๋อคือ
ทำไมทำไมภูมิจานสวยกว่า
ครับ
คุณ
ผมเป็นแขกรับเชิญครับผมขอด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคได้ครับ
เรามาดูกันนะครับอ่ะเนี่ยถอดถอดมาสนะครับ
เอาเลย
ค่ะ
อืมไม่เค็มแล้วไม่เคยใส่น้ำเมื่อกี้
เนื้อเขามีความนึบมาก
อืม
อืม
ตึงๆไหม
ตึงๆครับ
ตึงๆตึง
คล้ายๆกับไก่บ้านมากกว่าไก่ฟาร์ม
อืม
มีเสน่ห์ส่วนพริกแกง
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะรสชาติจัดจ้านแต่ถ้าเกิดเป็นผมนะผมจะชอบความแบบฉุนของเอ่ออาจจะกะเพราหรือพริกแกงให้มันให้มันหนักกว่านี้หน่อยใช่เพราะว่าผมโดนไปหลายแก้วแล้วตอนนี้ลิ้นลิ้นผมเริ่มชาแล้วเหมือนกัน
ให้มันใช่ค่ะ
ธรรมดาครับธรรมดาครับเราพูดไม่รู้เรื่องนะครับเล่นเริ่มพันกันแล้วครับบอกเลยนะ
อืม อร่อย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 
พลาดพลาดเรื่องไฟ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ถ้าไฟดีกว่านี้อร่อยกว่านี้เยอะหลายเท่าอันนี้สำคัญนะ
เพราะเวลาไฟแรงๆเราจะใส่ไก่ลงไปแล้วผัดอ่ะมันจะแบบ
เวลาน้ำน้ำของพริก
อืม
อืม
แกงหรือว่าน้ำเครื่องปรุงที่เราเติมไปเนี่ยเวลามันโดนไฟร้อนเนี่ยมันจะดูดมันจะคายออกมาก่อนตอนแรกแล้วมันก็จะดูดกลับไป
ครับ อืม
มันจะซึมเข้าไปในเนื้อมากกว่านี้
เหมือนการเรสสเต็กที่แบบว่า
ถูกต้อง
น้ำออกความจูซี่จะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
จะอยู่ในตัวเนื้อความฉ่ำจะอยู่ในตัวมันอ๋อมันอยู่ในไฟ
ถูกต้องถูกต้อง นั่นน่ะนี่เป็นที่ไฟมันเลยทำให้แบบว่าการดูดซึมน้อยไปหน่อย
อืม
แก๊สเราตัวเล็ก
อ่าว่าคราวหน้าเดี๋ยวจัดให้
อร่อย
ครับ
อ่าขอบคุณดีเจภู
ขอบคุณ
มิ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณครับอืม
ครับผม
โอ้อุตส่าห์เป็นเกียรติมา
ฝากติดตามดีเจภูมิด้วยนะครับช่องดีเจภูมิ
ขอบคุณนะ
คน
คนหัว
ครับ
หัวครัว
ครัว
อ่า
ดราม่าเยอะสุดแล้วในประเทศไทยตอนนี้
ก็พอๆกัน
ไม่เป็นไรนี่รุ่นพี่นี่รุ่นน้องอ่ะ
ได้ครับ
พี่ถ่ายวิชาให้น้องนะไปไปดูดราม่าดีเจภูมินะกูไม่มีแล้วกูไม่มีแล้วกูมีเมียแล้วกูเลิกแล้ว
คายตะขาบให้กูละ คายตะขาบให้กูละโอ้โห
อ้าวไป
ทุกวีคเลย
สวัสดีครั
ค่ะ
สวัสดี
บ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เออไปแดกลำไยแล้วไอ้เหี้ย
โอ้
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมให้แตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก